สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกับมาพ้อกับแอดมินในวันพุธที่สิบห้าพฤษภาคมเนาะจ้ะก็ใกล้เข้ามาถึงกับโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางแอดวิทแอดกระต่ายตกท้ายด้วยแนวทางเลขศาลเจ้าเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมกันก่อนนะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุดสามโตนะจ๊ะห้าหนึ่งเก้า หกศูนย์สอง ห้าสองเจ็ด ต่อด้วยชุดสองโตนะจ๊ะให้ไปที่สามห้า สองเก้า ห้าเก้าและเจ็ดเก้าจ้ะสามห้า สองเก้า ห้าเก้าและเจ็ดเก้าแนวทางเณรน้อยซื้อหวยยังโยมจ้าแคปไปเบิงจดไปเบิงกันนะจ้า ต่อโดยแนวทางของแอดวิทย์เนาะจ้ารัฐบาลไทยสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งวันนี้ก็ให้เด่นไปที่หลักเก้าซึ่งก็ได้แก่เก้าห้า เก้าแปดและแปดห้าจ้ะ เก้าห้า เก้าแปดและแปดห้า สามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่ แปดเก้าห้าได้อพี่น้องเด้อสามตัวเม็ดเดียว แปดเก้าห้าแนวทางของแอดวิทจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทาง แอดกระต่ายกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดงวดนี้เพิ่นก็ให้รูดไปที่หลักศูนย์พี่น้องเด้อรูดศูนย์จ้ะซึ่งก็ได้แก่ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองและศูนย์สามจ้ะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองและศูนย์สามจุดสามโตหนึ่งศูนย์หก ศูนย์ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ห้าและหนึ่งศูนย์เก้าจ้ะหนึ่งศูนย์หก ศูนย์ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ห้าและหนึ่งศูนย์เก้าแนวทางของแอดกระต่ายได้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ามักกะจัดจ้ะขันบ่มักก็เบิ่งเป็นแนวทางปล่อยผ่านพี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ซึ่งก็ได้ให้ชุดสองตัวบน แปดห้า เก้าห้า หกห้า หกสอง และเก้าสอง ต่อด้วยชุดสามตัว หกหกห้า ห้าหกห้า หกแปดห้า และหกหนึ่งห้าจ้ะ ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างให้ไปที่ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าเก้า หกเก้า และห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางแล้วจ้ะแนวทางชุดสุดท้ายแล้วจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางเลขศาลเจ้า รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็ให้มาสองตัวเม็ดเดียวก็คือเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อสองตัวเม็ดเดียวเก้าสามสามเก้าจ้ะแนวทางเลขศาลเจ้าจ้าแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางของเน้นน้อยซื้อหวยยังโยมแนวทางแอดวิทแนวทางแอดกระต่ายเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนแล้วจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า